นะครับ
อืม
ก็เป็นการแล้วใช่ไหมครับ
เป็นการ
เข้าไปน้องข้างในก่อน
ฮะ อะไรนะ
ต่อไป ปลุกฉันได้ไหมครับก็เป็นเพลงที่ การร้องการร้องคนเดียวนะครับ เป็นเพลงอัลบั้มเดี่ยวซึ่ง
ใช่
ก็เป็นเพลงที่ในดนตรีเนี่ยมีคอรัสอยู่แล้วนะครับ
ใช่
ไม่ต้องการคนที่จะมาต้องร้องคู่ด้วย เดี๋ยวรีบขอไปเข้าข้างในก่อนขอร้องเพลงก่อน
อ๋อ เข้าใน
ท่านผู้ชมครับ สังเกตน้ำตาที่คลออยู่บนตาของลิศนะครับ ผู้ชายคนนี้ เล่นได้ขยี้เหลือเกิน โอ้โหดูดูอ่ะเอาเข้าไป ขอเพลงหนึ่งขอเพลงหนึ่ง ที่เกี่ยวกับตรงนี้ คิดไม่ออก
เหมือนผู้ชาย คนนี้ กำลังหมดตังค์ ขอเสียงให้เดอะสตาร์ครับ
อ่ะนะครับ ก็วันนี้เป็น เป็นวันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ สิบแปดนะครับเลยวันสงกรานต์มาแล้วนะครับก็แต่ว่ายังยังเล่นกันอยู่บางจังหวัดนะครับผมก็ สวัสดีปีใหม่ไทยทุกคนด้วยนะครับผมล่วงหน้าแล้วก็เอ้ยย้อนหลังแล้วก็ จะบอกว่า ดีใจมากๆนะครับที่วันนี้ทั้งสามคนนะครับ ลิศกันเสร็จเฮ้ยทำไมรูปนี้มันดำวะ เออพี่ข้างหลังครับมีมีใครเปลี่ยนรูปเปลี่ยนรูปทีละ อ๋อมีรูปเดียวเหรอ ตายแล้ว โอ้เปลี่ยนแล้วเยอะ เอาอันเดิมมาได้นะครับจริงๆครับ ก็ ขำๆนะครับวันนี้เป็นวันที่พวกเราทุกคนมามีความสุขด้วยกันอาจจะมีเพลงใหม่ๆบ้างอาจจะร้องผิดร้องถูกบ้างก็ให้ไป เพลงต่อไปครับ เอ้ยขาวแล้วเว้ย ขอบคุณมากครับ เล่นมุกด้วยเนี่ย นะฮะก็ฟังเพลงดีกว่าครับเพลงต่อไปนะครับเป็นเพลงที่ เอ่อตอนนี้กำลังมานะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาได้นานแค่ไหน นะครับยังมีเพิ่งออกไปนะครับปลุกฉันได้ไหมครับผม
รอ เธอโทรมาคุยทุกทุกคืนทั้งที่เธอมีคนอื่น และคงลืมลืมเบอร์ฉันแล้วด้วยซ้ำไป ฟัง ซีดีเพลงเดิมนั้นทีไร ก็คิดถึงวันที่สดใส คิดไปยิ้มไปยังจมอยู่ในฝันดี ยังคอยละเมอ ยังเพ้อถึงกันอยู่ทุกที่ถ้าเราเจอ ขอเธออย่าทิ้งฉันไว้อย่างนี้ เธอจะหวังดีว่าสะกิดให้ฉันได้รู้ตัว ช่วยปลุกฉันได้ไหมตื่นขึ้นมารับรู้ความจริง ว่าวันนี้ทุกสิ่งที่มีได้พังทลาย บอกกับฉันว่ารักเราจบว่าเธอคบเขาไม่รู้หรือไงใช้คำรุนแรงเพียงใด ฉันไม่ว่าเธอเลยสักคำช่วยทำให้ที งมงายอย่างนี้เฝ้าฝืนใจ แต่ก็เหมือนคนที่หลับไหล ฝืนลุกยังไงถูกดึงด้วยความรักเธอ ยังคอยละเมอ ยังเพ้อถึงกันอยู่ทุกที่ถ้าเราเจอ ขอเธออย่าทิ้งฉันไว้อย่างนี้ ถ้าเธอหวังดีว่าสะกิดให้ฉันได้รู้ตัว ช่วยปลุกฉันได้ไหมตื่นขึ้นมารับรู้ความจริง ว่าวันนี้ทุกสิ่งที่มีได้พังทลาย บอกกับฉันว่ารักเราจบว่าเธอคบเขาไม่รู้หรือไงใช้คำรุนแรงเพียงใด ฉันไม่ว่าเธอเลยสักคำช่วยทำให้ที ขอเสียงดังๆให้กันเดอะสตาร์ได้ไหมครับ สุดท้ายแล้วช่วยเรา ช่วยปลุกฉันได้ไหมตื่นขึ้นมารับรู้ความจริง ว่าวันนี้ทุกสิ่งที่มีได้พังทลาย บอกกับฉันว่ารักเราจบว่าเเธอคบเขาไม่รู้เรื่องไง ใช้ความรุนแรงเพียงใด จะไม่ว่าเธอเลยสักคำช่วยทำให้ที ขอเสียงกรี๊ดหน่อย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ปลุกฉันได้ไหมนะครับก็ เป็นเพลงที่ จ้า พอแล้ว พอแล้วครับพอแล้วครับ นะฮะ